นี่นะมันจะคันใหญ่นะเมื่อกี้เมื่อกี้กล้องตัดเฉยเลยนะ เมื่อกี้อยู่ดีๆไปไรก็ตัดเฉยนะ ไม่เป็นไรนะ เนี่ย นี่ จี เอ็กซ์ นะ เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นเก่านะ ตัวนี้เป็น จี เอ็กซ์ สามหกศูนย์นะ ไม่ใช่ตัวเก่านะ ไม่ใช่เดก้าสอง ไม่ใช่สองหกศูนย์หรือสามหรือ สี่หกศูนย์นะเป็นสามหกศูนย์นะ ตัวนี้นะ เห็นหน้ามันไหม นะตัวรถนะ นี่ ถามว่าถามว่าอันนี้ยกน้ำได้มันก็ยกได้นะ เห็นไหมตัวนี้มันยกได้นะ เดี๋ยวถอดพ่วงก่อนนะ ตัวนี้มันถอดได้นะไม่ใช่ว่ามันถอดไม่ได้นะถอดพ่วงออกมาเรียบร้อยนะ จะกลายเป็นกระบะพื้นเรียบนะ อันนี้มันถอดหัวได้ไหมความจริงอ่ะมันถอดไม่ได้ ความจริงนะตอนมันยังใหม่มันถอดไม่ได้นะ มันได้แต่ยกหัวนะ มันได้แต่ยกหัวแบบนี้นี่มันจะได้จะแต่ยกหัวแต่พอยายทำหล่นเท่านั้นแหละ ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองทำอะไรผิดไว้ หมายถึงยายนะยังไม่รู้อีกว่าตัวเองทำอะไรผิด เนี่ย คำและความจริงอ่ะมันยังดีอยู่เลยนะ กำลังใหม่ๆเลยนะ ถามว่าคันนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ อ่าถามว่ามาดูการเป็นไปมาของรถคันนี้ครับ ตั้งตั้งเริ่มตั้งตั้งแต่ตอนที่เรื่องไปกำแพงเพชรนะก็ได้ไปเจอเจ้าคันนี้มานะ ซื้อมาเลยนะยังใหม่อยู่เลยนะแล้วถามว่ามันไม่ใช่สามหกศูนย์นะมันเป็น ฮีโน่ซีรีส์นะมันเป็นฮีโน่ซีรีส์นะประวัติรถคันนี้นะ แล้วผมก็เริ่มเล่นมันยาวนะ จนได้สแกนเนียมาเป็นเพื่อนกับมันนะ แล้วก็ได้อยู่กันนานนะ แต่พอเริ่มนานขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มเบื่อนะ การก็มีความคิดสร้างสรรค์นะโดยการสร้างไอ้จิ๋วคันนี้นะ สร้างคันจิ๋วนี้นะ พอสร้างคันจิ๋วเสร็จเนี่ยมันเจอเออก็จำได้นะว่ารถคันนี้มันเอามาแต่งได้นะ อ่า ก็ไปแต่งโดยใช้ฟิกเกอร์สีแดงนะ นี่ใช้ฟิกเกอร์สีแดงนะ นี่ครับอ่าพอมาหลังๆเนี่ยก็เริ่มใช้สีต่างๆแล้ว พอมาถึงวันนี้นะ วันนี้เนี่ยแล้วก็ เออเรียกว่าเมื่อวานดีกว่าครับเออเมื่อวานเนี่ยแล้วก็ได้เพิ่มตกแต่งนะทะเบียนไฟรถหน้าจีก้าอิซูซุ จี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ โครเมียมกระจกนาซา แล้วก็ป้ายนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟรถนะ นะ แล้วมันก็ออกมาเป็นอิซูซุนะ หลังจากและหลังจากที่รถที่ยายทำรถตกนะครับมันก็ไอตัวฐานมันหลุดนะ มันก็ นี่นะ นี่มันก็มันหลุดออกมานะ นี่พอมันหลุดออกมาเสร็จนะ มันก็ คล้ายๆช่างติ๊กโมเดลหน่อยนะ พอถอดหัวออกมาเหมือนตอนที่ช่างติ๊กโมเดลทำหัวรถเลย เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะลูก นะอันนี้คือตัวฐานของมันนะ ดูแล้วน่าจะเป็น ยี่สิบสเกลนะ ดูแล้วน่าจะเป็นยี่สิบสเกลนะตัวนี้นะ ล้อมันถอดได้ไหม จะเรียกว่าถอดได้ก็คือถอดได้อยู่นะ โครเมียม นะตัวฐานรถมันนะก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือส่วนตัวดำนะเห็นไหมดำนะดำรถนะ พอเราติดพ่วงแต่ไม่ติดหัวมันจะคล้ายๆรถอีแตนหน่อยนะดูนะ นี่รถอีแตนนะอีแตนนะ รถอีแตนยังมาเลย นะครับตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ซื้อสองอันมาเนี่ยแล้วเราเนี่ยจะทำเป็นพ่วงแม่ลูกได้ไหมก็ทำได้นะแค่ แล้วถ้าเกิดจะทำเป็นพ่วงแม่ลูกเนี่ยเกียนเกียนตรงเครื่องยนต์ตรงนี้ออกครับเกียนออกให้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็ตามด้วยเอาพ่วงมานะแล้วก็ทำพ่วงนะใช้กระดาษแข็งนะแล้วก็ทำให้มันยาวมาถึงนี่นะแค่นี้นะ นี่แค่นี้ก็สามารถทำเป็นพ่วงแม่ลูกได้อยู่นะ ถามว่านี่มันมีพ่วงแท้จริงของมันอยู่นะแต่ว่าพอดีว่ามันเป็นช่วงโควิดไปเอาไม่ได้นะ เราเลยต้องใช้กระดาษแข็งนะทำพ่วงนะ ใช้กระดาษแข็งนะหรือเรียกอีกชื่อนึงว่ากระดาษทั่วไปนั่นแหละ เออ นี่นะรถมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างรถกันก่อนนะเดี๋ยวเอาฐานไว้ด้านบนก่อนนะ เดี๋ยวเอาฐานไว้ด้านบนแล้วกันนะ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันหล่นนะเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยนะ หัวรถมันเสร็จไปนานแล้วนะ หัวรถมันก็เสร็จตั้งนานแล้วนะ ไม่ต้องทำหรอกมั้งหัวรถนะ หัวรถมันก็เสร็จไปนานแล้วนะ เดี๋ยวมันเรามาทำตรงเดี๋ยวดูก่อนนะการตกแต่งอะไรมีไหมไม่น่าจะมีนะมาทำฐานกันเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ใช้ฝายาดมในการทำเป็นหม้อนะ ใช้ฝายาดมเอานะนี่นะ ติดสกอตเทป ไม่เป็นไรนะลูกพ่อเนี่ยแล้วก็ติดไว้ตรงนี้เลยนะ ก็จะเลือกทิศทางไหนก็ทิศทางนั้นนะ ผมเลือกทิศทางนี้แล้วกันนะ ตามด้วยใช้เลโก้นะ สมมติว่าเป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะ สมมติว่าเป็นเครื่องยนต์นะ ไฮเออ อาบน้ำเสร็จแล้วถึงเวลาค่ะเออ นะผมก็ติดเครื่องยนต์ไว้ที่เรียบร้อยนะ นี่ฐานของตัวรถนะ ปะก็จะมีเครื่องยนต์มาหน่อยนะ แตงกวาดอง ผมใช้กล่องกระดาษในการทำนะ มาถึงทำไอ้นะไอ้ฐานไอ้กล่องหมายถึงไอ้อู่นะ อันนี้คือปกติจัดใหม่หมดเลยนะจัดใหม่หมดเลยนะ ถามว่าวันเกิดผมเนี่ยแม่ก็จะให้ปั๊มคนได้นะ พอแม่ให้ปั๊มคนได้เนี่ยมันจะจอดตรงกันตรงนี้นะเห็นไหมปั๊มคนได้ก็จอดตรงนี้ ส่วนคันนี้ก็จอดตรงนี้นะมันก็จะได้คู่กันได้นะ เดี๋ยวหาทุกคนอาจจะติดอะไรที่มันดูแล้วหน้าตาเหมือน เหมือนเครื่องยนต์รถอะไรแบบนี้ก็ติดกันได้นะ มาแล้วนะ
ขออนุญาตผ่านหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเอามาตากนี่ อ่ะไม่กินอะไรวะ ทำไมเบอร์เลอร์เลย
นี่
เรียกเหรอ
นะแล้วก็ติดลงไปเลย มันการตกแต่งรถอาจจะเหมือนช่างติ๊กโมเดลนะ เพราะหัวมันขาดนะ
มีมีสกัดที่ทำไมไม่เอาติดมัน ก็ติดเข้าไปมันก็อยู่แล้ว
มันติดไม่ได้แล้ว มันต้องใช้ส่วนประกอบมัน มันต้องใช้ตัวล็อกแบบนี้ มันใช้สกอตเทปไม่ได้ มันต้องใช้ตัวล็อกแบบเนี้ย
เด้อ
อือฮึแต่มันหลุดไปข้างนึงนั่นน่ะ ตอนทำหล่นน่ะ
ไม่งั้นมันจะก็จะได้ขายเลย ถ้าไม่หล่นไม่ขาย
ได้แล้วนะ รถนะ
ก็มันมีสิทธิ์พังทุกอย่างอ่ะ ขนาดคนยังตายเลย
นี่ ได้แล้วนะนี่ เดี๋ยวมาติดตัวดั้มกันก่อนนะ
เก่งนะ ทำเก่งจังเลย
นี่แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ
อืม
พ่วงหากันนะ
อืม อ๋อเก่งไหม
นี่
ห้องมันไม่มีลาว มีแต่ลาวคนนี้แหละลาวผ้าไม่มี เออ